การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้ผมก็ มาพบกับท่าน เช่นเดิมในรายการพุทธแบบเซน วันนี้ก็ยังคงเป็นปฐมบท พุทธแบบเซนนะครับ ซึ่งเป็นการ พูดถึงวิวัฒนาการ ตามลำดับตั้งแต่เริ่มต้นในอินเดียมาเจริญเติบโตในจีนและก็อย่างรากลึกรุ่งเรืองในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งท่านจะเห็น วิวัฒนาการของชาวพุทธพุทธศาสนาแบบเซนนะครับ ที่มันขจรกระจายจากอินเดียมาสู่จีนจากจีนไปสู่ญี่ปุ่น แล้วก็ ในนี้ก็จะพูดถึงหลักธรรมคำสอนเซนนะครับ ไปด้วย พร้อมกับ การขยายสาขาเซน การแตกหน่อออกเป็นหลายสาขา คราวที่แล้วก็พูดถึง5สาขา มีเวยหยาง กุ้ยหยาง หยุนเหมิน ฟาเหยิน ฟาเหยียนเฉาต้ง เสาตุ้งหรือลินฉีลินชินะครับ ต้นนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อเรื่อง สารัตถะแห่งหลักคำสอนของเซนนะครับ หลังจากที่เราได้คุยกันเรื่อง หลังจากที่ผมได้อ่าน ไปแล้วนะครับ ก็จะ สรุปสาระสำคัญ ของหลักธรรมคำสอนของเซนนะครับเพื่อจะได้เห็น หลัก เห็นนอกจากจะได้เห็นวิวัฒนาการ พัฒนาการความเป็นมาของ พุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนแล้วก็เราก็มาสรุปสาระสำคัญแห่งหลักคำสอน ของนิกายเซนนะครับ หรือนิกายทยานะหรือฌาน นะครับ ขอสรุปสั้นๆนะครับ เป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกพุทธภาวะแห่งจิตของปุถุชนกับพุทธภาวะแห่งจิตของอริยบุคคล ไม่แตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับ หมายความว่าพุทธภาวะแห่งจิตของปุถุชนและพุทธภาวะแห่งจิตของผู้รู้ผู้ตื่นผู้ หรือผู้ตรัสรู้ไม่มีความแตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับ พึงเข้าใจอีกว่าความแตกต่างมีอยู่ประการเดียวก็คือการตื่นของจิต เท่านั้น ดังนั้นจิตของ ผู้มืดบอดทางปัญญาหรือจิตของปุถุชน หากถูกปลุกให้ตื่นรู้อย่างถูกวิธีในกาลเวลาหนึ่งแล้ว จิตผู้นั้นก็จะย่อมบรรลุหรือตื่นรู้และเบิกบานเช่นเดียวกับจิตของอริยบุคคลนะครับ ประการที่สอง ไม่มีวัฏฏะสงสารและไม่มีนิพพานไม่มีการบรรลุถึงและไม่มีการไม่บรรลุถึง นี่คือประการที่สองนะครับ พระสูตรของชาวพุทธมหายานที่ชื่อทศภูมิกะ สูตร กล่าวเปรียบเทียบไว้ว่าเสมือนบุคคลผู้ซึ่งความฝันของเขานั้น เขาได้พบว่าตนเองอยู่กลางแม่น้ำใหญ่ พยายาม ว่าย เข้าสู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาได้รวบรวมกำลังทั้งหมดดิ้นรนอย่างสุดชีวิตในทุกๆวิถีทาง และเพราะความพยายามในการดิ้นรนนี่เองเขาก็ได้ตื่นขึ้นจากความฝัน ซึ่งเมื่อตื่นขึ้นจากความฝันแล้ว ความพยายามในการดิ้นรนว่ายน้ำ เพื่อขึ้นสู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของผู้นั้นก็จะสิ้นสุดลง ดังนั้น ทุกวันทุกเวลาและทุกนาทีมนุษย์ เหมือนตกอยู่ ในความฝัน และตกอยู่ในห้วงทะเลแห่งสังสารวัฏ หมายถึงมนุษย์ทุกคนประดุจดังผู้ที่กำลังดิ้นรนแหวกว่าย อย่างสุดกำลังในทะเลแห่งสังสารวัฏ เพื่อพาตนเองให้พ้นจากการจมน้ำและมีเป้าหมายที่จะให้ถึงฟากฝั่งหนึ่งคือฝั่งพระนิพพานหรือฝั่งโลกุตตรธรรมนั่นเองนะครับ นี่คือ ประการที่สองไม่มีวัฏฏะสงสารไม่มีนิพพานไม่มีการบรรลุถึง และไม่มีการไม่บรรลุถึงนะครับ เป็น สารัตถะประการที่สองของหลักธรรมคำสอนของนิกายทยานะฌานหรือเซนนะครับ ขณะที่ดิ้นรนสุดตัวในกาลเทศะนั้น ปรากฏว่าแท้จริงแล้วผู้นั้นกำลังนอนหลับและกำลังอยู่ในความฝันซึ่งทันทีที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากความคิดปรุงแต่งหรือความฝันของตน ที่หลงคิดนึกปรุงแต่งไปตามสมมุติของชาวโลก นั่นก็หมายถึงไม่มีนิพพานไม่มีสังสารวัฏ และไม่มีฝั่งนี้หรือฝั่งโน้นหรือฝั่งไหนก็ไม่มี หากเป็นแต่เพียงการใช้ถ้อยคำหรือสมมุติว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นนั่นก็หมายความว่าความคิดปรุงแต่งสร้างสรรพสิ่ง ให้มีให้เป็นเช่นนั้นหรือไม่ให้มีให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ขอย้ำว่าความคิดปรุงแต่งสร้างสรรพสิ่งขึ้น เมื่อความคิดปรุงแต่งดับลงสรรพสิ่งที่จิตสร้างขึ้นก็มาลายหายไปจากจิต นี่คือ ต่อจากที่เมื่อกี้นะครับเป็นข้อที่สองเช่นเดียวกันนะครับไม่มีวัฏสงสารไม่มีนิพพานไม่มีการบรรลุถึงและ ไม่มีการไม่บรรลุถึงนะครับ เป็นข้อที่สอง ต่อไปประการที่สาม เรื่องมันเพียงแต่ตื่นและลืมตาต่อจิตหนึ่งเท่านั้นและไม่มีอะไรต้องบรรลุถึงอะไร เพียงแต่ ตื่นและลืมตา ต่อจิตหนึ่งหรือจิตพุทธะหรือพุทธภาวะเท่านั้น และไม่มีอะไรที่จะต้องบรรลุถึงอะไร ในวิมลละเกียรตินิเทศสูตรก็กล่าวถึงการบรรลุธรรมหรือการไม่บรรลุธรรมไว้น่าสนใจยิ่งความตอนหนึ่งว่า ไม่มีการอด ไม่มีการรอดพ้น และไม่มีการไม่รอดพ้น ไม่มีการผูกมัดใดๆและไม่มีการไม่ผูกมัดใดๆนะครับ ไม่มีการเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ไม่มีการไม่เห็นแจ้งในอริยสัจสี่ไม่มีการบรรลุมรรคผลและไม่มีการไม่บรรลุมรรคผลใดๆไม่มีปุถุชนและไม่มีการพ้นจากภาวะปุถุชน ไม่มีพระอริยบุคคลและไม่มีพุทธภาวะแต่อย่างใดนะครับ นี่คือ ประการที่สาม ที่ชื่อว่าเรื่อง มันเพียงแต่ตื่นและลืมตา ต่อจิตหนึ่งเท่านั้น นะครับ เพียงตื่นและลืมตาต่อจิตหนึ่งเท่านั้น และไม่มีอย่างอะไรที่จะต้องบรรลุถึงอะไร ต่อไปข้อที่ประการที่สี่ ไม่ต้องตัดกิเลสไม่ต้องเข้าถึงนิพพานไม่ต้องเข้าถึงโพธิจิตแต่อย่างใดนะครับ ไม่ต้องตัดกิเลส และไม่ต้อง เข้าถึงนิพพานหรือไม่ต้องเข้าถึงโพธิ จิตแต่อย่างใดนะครับ นั่นเป็นเพราะกิเลสและนิพพานหรือโพธินั้น เป็นเพียงภาษาและถ้อยคำ ทั้งกิเลสนิพพานและโพธิ ก็ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่ง เพราะความคิดปรุงแต่งจึงสร้างสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งที่เป็นสิ่งคู่ หรือทวินิยมหรือทวิลักษณ์ขึ้นมา ผู้ใดรู้หรือเข้าใจว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายบนโลก เกิดจากจิตที่คิดปรุงแต่งสรรพสิ่งขึ้นมาทั้งสิ้น ดังนั้นหากผู้ใดรู้ว่าทุกสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งล้วนแต่เป็นมายา หรือเป็นสิ่งหลอกลวงทั้งสิ้น ผู้นั้นก็จะไม่สนใจและไม่ให้ค่า ต่อความคิดปรุงแต่งอีกต่อไปจึงเป็นเหตุให้ความคิดปรุงแต่งกลายเป็นความคิดที่ไร้ความคิด เรียกว่าวิสังขาร อย่างฉับพลันนะครับ หมายความว่าเราไม่ต้องหยุดความคิดปรุงแต่งหรือสังขารไม่ต้องหยุดสังขาร หรือไม่ต้องห้ามไม่ให้เกิดความคิดปรุงแต่งแต่อย่างใดเพราะในที่สุดความคิดปรุงแต่งนั้นก็จะดับไปหรือสิ้นสุดลงตามธรรมดาธรรมชาติของมัน และเมื่อความคิดปรุงแต่งของผู้ใดสิ้นสุดลงตามธรรมชาติทุกสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งนะครับ ทุกสิ่งที่จิต คิดปรุงแต่ง หรือทุกสิ่งที่ปรากฏในจิตผู้นั้น ก็จะสูญหายไปจากจิตอย่างสิ้นเชิงนี่คือประการที่4นะครับ ต่อไปประการที่5การปฏิบัติธรรมและการตรัสรู้เป็นสิ่งเดียวกันเช่นเดียวกับขณะแห่งการปฏิบัติธรรมคือขณะแห่งการตรัสรู้ การกระทำ อย่างใด อย่างหนึ่งอย่างใดหรือการปฏิบัติและการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรมมิอาจแยกออกจากกันได้ เช่นเดียวกับที่การปลุกจิตให้ตื่น ซึ่งความตื่นนั้นก็คือการบรรลุธรรม หมายถึงการปฏิบัติธรรมและการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรมเป็นสิ่งเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าการปฏิบัติธรรมและการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรมไม่อาจแยก ออกจากกันได้ เช่นเดียวกับเราไม่อาจจะปลุกจิตให้ตื่นในรู้ในวันนี้เพื่อตื่นรู้ในวันรุ่งขึ้นได้ เมื่อใดการปลุกเร้าถูกต้อง และมากพอจิตก็จะลุกโพลงอย่างฉับพลันในวินาทีนั่นเอง พร้อมกับบังเกิดจิตตื่นรู้จิตเบิกบาน โดยสมบูรณ์ทันที นี่คือประการที่5อาจารย์ไดเกนแห่งพุทธศาสนานิกายเซน ในญี่ปุ่น กล่าวว่า ชาวพุทธ นิกายทยานะฌานหรือเซน ให้ความหมายให้คุณค่าในการปฏิบัติและการตรัสรู้นั้น ก็เป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อใดการปฏิบัติมีฐานอยู่บนการตรัสรู้ และการตรัสรู้มีฐานอยู่บนการปฏิบัติ แม้เป็นการปฏิบัติธรรมของผู้เริ่มต้นก็สามารถบรรลุธรรมหรือสามารถตรัสรู้อย่างฉับพลันได้ ดังนั้นขณะที่อาจารย์กำลังกล่าวถึงวิธีปฏิบัติ ก็จะตักเตือนศิษย์ไม่ให้แยก การตรัสรู้ออกจากการปฏิบัติเพราะขณะแห่งการปฏิบัติ คือขณะแห่งการตรัสรู้นั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่ 5ต่อไปข้อที่ 6กิเลสตัณหาไม่แตกต่างกับโพธิจิต หรือโพธิจิตก็คือกิเลสตัณหา ดังกล่าวแล้วว่าจิตคิดปรุงแต่งก่อให้เกิดสรรพสิ่งสิ่งทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเช่นเดียวกับจิตที่เป็นผู้สร้างกิเลสตัณหารวมทั้งสร้างโพธิ จิตขึ้นมาดังนั้นกิเลสตัณหาก็ไม่แตกต่างกับจิตโพธิจิต เพราะ <coughs> ทั้งโพธิจิตและกิเลสตัณหา ก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากจิตเช่นเดียวกันหรือจากความคิดปรุงแต่ง เช่นเดียวกัน แท้จริงแล้วทั้งกิเลสตัณหาล้วนแต่ว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆ หมายถึงว่างทั้งกิเลสและตัณหานั่นเอง นั่นก็หมายความว่ากิเลสตัณหาก็เป็นที่เกิดจากความคิดปรุงแต่ง เช่นเดียวกับโพธิจิตก็เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งดังนั้น ทั้งกิเลสตัณหาและโพธิจิตมิได้มีอยู่หรือ ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ นั่นก็หมายความว่ากิเลสตัณหาก็เป็นสิ่งเดียวกับความคิด ที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งเช่นเดียวกับโพธิจิตก็เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งดังนั้น ทั้งกิเลสตัณหาและโพธิจิตไม่ได้มีอยู่หรือไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ ซึ่งก็เป็นแต่เพียงการใช้ภาษาหรือถ้อยคำที่สมมุติเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจชั่วขณะเท่านั้น ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ก็เพื่อบอกกล่าวว่าหากผู้ใดไม่เข้าใจหรือไม่รู้จัก ไม่คิดปรุงแต่ง ดังนั้นทั้งกิเลสตัณหาและโพธิจิตวิได้มีอยู่หรือไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ซึ่งก็เป็นเพียงการใช้ภาษา หรือถ้อยคำเพื่อสมมุติ ที่สมมุติเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจกันทั่วขณะเท่านั้นทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ก็เพื่อบอกกล่าวว่า หากผู้ใดไม่เข้าใจหรือไม่รู้จัก ความไม่คิดปรุงแต่เรียกว่าวิสังขาร หรือหากผู้ใดไม่ รู้จักสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หรือไม่รู้จักจิตเดิมแท้ผู้นั้นก็ตกอยู่ภายใต้ กับดักของชีวิต ของความคิดปรุงแต่งตกอยู่ภายใต้กับดักของความคิดปรุงแต่งหมายถึงผู้นั้นก็ต้องตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอย่างไม่ต้องสงสัย ตรงกันข้าม หากผู้ใด จิตตื่นรู้หรือจิตตื่นรู้สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเปรียบเสมือน ความว่างคือว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆเรียกผู้นั้นว่าเกิดปัญญาญาณและบังเกิดความหยั่งรู้หรือตรัสรู้ต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง นั่นก็หมายความว่าผู้นั้นบังเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่าปราศจากธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนอกจากนี้ ผู้มีปัญญาญาณหรือผู้บังเกิดความหยั่งรู้หรือการ ปราศจากธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนอกจากนี้ผู้มีปัญญาญาณหรือผู้บังเกิดความหยั่งรู้หรือการตรัสรู้ย่อมรู้ว่าสรรพสิ่งไร้สภาวะไร้ลักษณะใดๆแต่การที่สรรพสิ่งมีลักษณะและสภาวะเช่นนั้นเช่นนี้หรือไม่ใช่เช่นนั้นเช่นนี้ล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่ง ที่มนุษย์สมมุติว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ถือว่า เราได้มาพูดคุย สนทนานะครับ เรื่องของวัชรญาณหรือวัชรสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรสำคัญ ที่ทำให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ วันนี้ก็ เป็นเท่ากับว่าเป็นการเอาเนื้อหาของวัชรสูตรนะครับวัชรสูตร มาบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังนะครับ ว่า สภาวะแห่งสรรพสิ่งบนโลกนี้ไร้สภาวะไร้ลักษณะแห่งความเป็นตัวตนแห่งความเป็นบุคคลแห่งความเป็นชีวิตแห่งความเป็นสัตว์โลกนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอยุติ เพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าก่อนจะยุติก็ขอ บอก เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อของผมนะครับเผื่อว่ามีท่านผู้ใด ปรารถนาจะคุยสนทนาธรรม หรือได้ต่อกลับใหม่หรือ ต้องการสิ่งใดก็ติดต่อผมได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทางธรรม ไม่ว่าจะ สงสัย ข้อข้องใจหรือ ต้องการแสดง ญาณทัศนะ ก็ไม่ขัดข้องนะครับติดต่อผมที่หมายเลข089ครับ126 0689นะครับ และก็025133279และ029397466นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ